สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที มามื้อนี้ ส้มตำกินส้มตำกับน้องปิ่น พูนะเส้นข้าวปุ้น น้ำลายแตกนะบ่ ตำเองเด้นี่ มามากินนำกันกับผักหอมป้อม หอมป้อมน้องปิ่นปลูกเอง งามงามพูนะ งามคือกันกับ คนปลูกเฮินแล้ว <laughs> เว้าหยอกพี่น้อง <laughs> งามคักอีกงามอีหลีได้นี่พูนะ งามงามมามากินนำกันส้มตำ ตำข้าวปุ้น อันนี้เส้นข้าวปุ้นเอามาจากสปปลาวอยู่บ้านน้องปิ่น กับลวกผักกั้นจองแล้วก็มีผักสลัดก็อยู่สวนเฮา ผักอันนี้ก็อยู่สวนเฮาบ่หอมป้อม มามากินนำกันเด้อ อืม ใกล้จะปีใหม่แล้วพี่น้องเมื่อบ้านแล้วบ่เนาะเดินทางปลอดภัยเด้อเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเมื่อซองกะ ช่วงนี้กะ รถลามาสางกะหลายเนาะพี่น้องไปทางใดกะ มันระมัดระวังกัน ส่วน น้องปิ่นเคยลาวกับเด็กๆก็น่าจะ บ่ได้ไปไสอยู่โคกหนองนาของเฮาเพราะว่าช่วงนี้รถลาหลายแล้วก็บ่อยากพาเด็กๆเดินทางพร้อม น้ำลายแตกเว้าก็จนบ่เป็น <laughs> มามากินนำกัน อืม แซ่บคัก ตอนนี้ก็ด้าน บึงกาฬบริคำไซ ด้านบึงกาฬปักซันเปิดแล้ว เปิดให้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปมาสะดวกคักแล้ว ตอนนี้เคยเล่าเพิ่นก็ไปลองสะพานใหม่ ไปนอนคืนนึงแล้วก็มา เพิ่นลงไปหา พ่อกับแม่น้องปิ้น อยู่บ้านพลเจริญพุ่นละ ไปกลับ เพราะว่าสะพานเปิดแล้วก็เลยให้เพิ่นไปลอง สะพานใหม่เบิ่ง จังสิพาเด็กๆข้าม เพราะว่าปีใหม่น่าจะอยู่บ้านบ่ได้ไปไส อืม ใช้มือเนี่ยกินผู้เดียว สบายนางพันข้าวปุ้น อืม ผักปลูกเอง ปลอดสาร ปีใหม่ผู้ใดก็เริ่มทยอย กลับขึ้นมาบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดไปเฮ็ดงานกะ รถลาหลายเด้อช่วงปีใหม่นี่ ก็เลยบ่อยากพาเด็กๆเดินทาง มาโต้ลมหนาวบ้านเฮาหนาวแล้ว อยู่คำตะกร้ามื้อเสาร์นี่ก็สิบกว่าองศา อยู่บ้านน้องปิ้นนี่บ่ถึง บ่ต้องว่าละ จากลมจากหนาวละบ้านน้องปิ้นเพราะว่ามันติดภู อยู่บ้านกัน สามคนแม่ลูก มื้อแลงพุ่นละพอมันก็สิฮอด ไปสปป.ลาว อืม แซ่บคัก ตำเอง ขาใหญ่ก็นอนหลับ น้องเที่ยวก็กวยน้อง สวัสดีครับ โอ้ ได้อะไรมานี่ ได้รถมาเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้รถมาจากโรงเรียนคุณครูแจกเหรอ
ใช่คุณครูแจก
โอ้ เพื่อนน่ะ ขาใหญ่ ดีใจ สวัสดีค่ะ สาวๆ โอ้ มีแต่ผู้สาวเพื่อนน่ะ แต่ผู้สาวส่ำน้อย <laughs> พากันสิมาเข้าดาวอยู่นี่ก็เลย เตรียมสถานที่ ไว้เข้าดาว นากะสิเข้าอยู่แล้วเข้าดาว
มดอยู่
เขาอยู่ที่นอนหมดแล้ว
มันยังไม่ออกอีกแล้วตัวขาว
หมดยุคมานั่งเข้าดาวแล้ว เท้าแล้ว เขาอยู่ที่นอนหมดแล้วเนาะเอาที
อุ๊ยอะไรอ่ะลูกสนเหรอ
พี่ทำอะไรครับเอาทีมีอะไร
ในเงินแบบไปละมึง บอกมัน
หืม พี่มีอะไรครับ
โอนให้มันได้ไหมเดี๋ยวฉันโอน
มีเหยื่อเบ็ดเหรอ โอ้มีเหยื่อเบ็ดด้วยนะ
บอโอนของล้านนะแม่ให้มันส่ง คิวอาร์ล้านมานะแม่
อ่ะแล้วนะ
น้องไอดากับหมูเพิ่น
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ อืม
มาเฮ็ด
ปัก
เข้าดาว เตรียมสถานที่เลือกเอามุมนี่ บอกว่าเลือกเอารถอยากได้มุมใด โอ้นะกว้างแท้ เพิ่นไปเอาอยู่มุมพูนก็เลยว่าโอ้มันไกลห้องน้ำไกลยังโพดมา มาเลือกเอาอยู่หน้าบ้านนี่ เพิ่นเลือกเอาอยากได้มุมใด บรรยากาศ หน้าบ้านเด็กๆเข้าดาว ส่วนตัวน้องปิ้นกับสีเข้าอยู่ที่นอนหมดแล้ว <laughs> กำลังเตรียม สถานที่ น้องที่เอาก็หยุดเรียนมื้อนี้กะ บ่ได้ไปโรงเรียน เอลทีครับ พี่ เอาไหมแม่ดูมีอะไรบ้างนะ ไหนแม่แม่ดูสิ เอามาทางนี้
รอมันตอบก่อน มาเยอะพี่
มีอะไรบ้างนะไม่แม่ดูสิ
มีอันนี้ด้วย
ฮะ
มีนี่ด้วย
มีอะไรนะ
มีอันนี้ด้วย
ครับเอลทีครับ
กับอันนี้
เอลที
เลย
มีผู้สาวเยอะแยะเลยมีคนเอลทีชอบไหมนะ ชอบผู้สาวไหม ฮะ
อืม
ฮะ มีไหม เอ้า ที่เป็นอย่างจากอีหยังบุตรอะอันใดมาจากโรงเรียน ต้นปาล์ม มากับใคร
มาไงอีกทีเนี้ย
มาส่งแม่ไปประชุมพี่ปาหนูไม่ได้ไปแล้วนะ
จัดแล้วเรียบร้อยแล้วบอนเข้าดาว ของน้องไอด้าสิพาหมู่มาเข้าดาว อยู่โคกน้องนาของเฮาพุ่นนะเฟืองก็พากันเตรียมมาเองเด้นี่ เฟืองนี่เอามานั่ง เตรียมเข้าดาวไฟอหย่างเพิ่นก็เตรียมมาเองแนวแขนแนวหยังเพิ่น เตรียมมา เพื่อที่จะเข้าดาววันที่สามสิบเอ็ดนี่ น้องปิ้นน่าจะเข้าดาวอยู่ที่นอนพุ่นละ <laughs> ปีใหม่เขาก็อยู่บ้านบ่ได้ไปใส่ บรรยากาศทางหน้าบ้านก็สิประมาณนี้ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่เริ่มเขียว เริ่มลมลื่นแล้ว ครับ โอ้โหอาทีเข้าดาวแล้วเหรอ ร้องแนวไหน ร้องเพลงเข้าดาวน่ะ หืม อาทีร้องเป็นไหมครับ ร้องบ่เป็น ร้องเป็นแต่เพลงหยังก็ นี่คือแผ่นดินไทยบ่ ร้องเป็นด้านเดียวนั้นบ่ โอ้จะน้อยเอากีตาร์มาร้องเพลงเข้าดาวอยู่นี่เด้อ เข้าดาวนะไม่ได้เด้อพากันเข้าดาวนะไม่ได้ แม่เข้าดาวอยู่ที่นอนแม่ อย่านอนเกือกลงไหลเด้อมันคันคายเด้อ บรรยากาศทางหน้าบ้าน แสงแดดอ่อนๆ ต้นไม้เริ่มใหญ่บนละทางหน้าบ้านของเรา ต้นไม้เริ่มบังเฮือนแล้ว เสียงนกนกมาเฮ็ดหัง อยู่ต้นจาน เสียงธรรมชาติยามมื้อเช้า ได้ยินเสียงนก ยามมื้อเช้าก็ได้ยินเสียงนกยามเย็นก็ค่อนแลงมาก็ได้ยินเสียงนกร้อง พากันเข้าดาวอยากไปเข้าดาวบ่ อืมเกือบนี่บ่มีไส้จักเทือไอายนี่ อ่ะฝากช่องหน่อย
ฝากช่องไม่เป็น
ฝากช่องไม่เป็นตายแล้วอ่ะฝากช่องให้หน่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่ปิ่นน้องTLด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับก่อน อาทีครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับก่อนเร็วๆ เอา
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวพี่ให้อีก
สวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับพูดด้วยครับ
สวัสดีครับ
เก่งมา
บ๊ายบายบ๊าย
ก
บายบาย
บ๊ายบาย
มานี่ ขอตัวเล็ก ขอตัวเล็ก